สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มากินข้าวกับซุปเห็ด ใส่ใบผักแป้นจ้ะทุกคนค่ะ มือเป็นแผลค่ะมื้อนี้ ซุปกับซูกินี่ ต้มทั้งลูกเลย พี่สาวให้มาจ้ะทุกคน พี่สาวให้มา โหระพาโรยลงไป กินกับโหระพา กับซูกินี่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง เป็นไง ต้มเป็นหน่วยเลย อ่อนๆ ค่ะทุกคน มากินนำกัน หวาน
เป็นอันนี้เหรอ ทำไมถึงมี
ปลูกแบบธรรมชาติ
ก็เป็น Murder Mystery
ต้ม หวาน ขอบคุณสำหรับซูกินี่นะคะ
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง
นี่เป็นซุป ซุปเห็ดนางรม ใส่ใบผักกุ้ยช่าย โหระพา พี่น้อง อยากเอาข้าวเหนียวตุ้ยด้วยบัด หอม หอมใบผักแป้นกับโหระพา เหมาะ เหมาะขนาด บ่มีเห็ดป่ากินนำหมู่ หลายอยู่ หังบ่ได้เอาออกมาเฮ็ดกินทุกคน อันนี้ก็กินได้นะ ขั้วเขาอะ พี่น้อง โหระพา ปลูกเอง เป็นดอกน้อยๆ ค่ะ เมนูเจริญอาหาร ผักแป้นนี่หอมแฮงเลยทุกคน ผักแป้นใหญ่ เห็ดตอนใหญ่ๆ เพิ่นสิใส่ข้าวคั่วนำก็แซ่บไปอีกแบบนึง มันเบิด อ่อนกำลังดี หวาน ซุปกินนี่ต้ม ซุกินี่ต้มจ้ะทุกคน หวานหวาน ไปแล้วจ้าพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วกระโดดฮ้านโดดเวทีจะคือเก่าจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็แซ่บๆ กับซุปเห็ดของเฮา เห็ดนางฟ้านางลมนะจ้า ซุปใส่ผักแป้น ใส่ใบบักหูด โหระพาเข้าไปจ้าพี่น้องค่ะ โหระพาก็ปลูกเองงามๆ จ้าทุกคน น้อยๆ แน่ๆ ก็กินเก็บกินได้เบิดจ้า ประหยัดไปอีกแบบ บ่ได้แล่นไปร้านค้ายากจ้าทุกคน จั่งใดกะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่น้อง ให้กำลังใจช่องน้อยๆ ของแมวเหมียวเนาะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสินำเมนูใดมากินสู่เบิ่งอีกเนาะจ๊ะพี่น้องค่ะ เมนูต่างแดน จั่งพ้อกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า บ๊ายบายค่ะ